สาวๆอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดถ้าไม่อยากหน้าแก่กว่าวัยข้อ 1 ดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำสาวๆที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์ไวน์หรือว่าแอลกอฮอล์อะไรก็ตามนะคะซึ่งการที่คุณเนี่ยดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำเกือบจะทุกๆวันเลยนะคะมีผลเสียต่อร่างกายคุณด้วยและทำให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยดูเหี่ยวดูแก่กว่าวัยดูแก่กว่าอายุด้วยนะคะคุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยซึ่งดูหน้าแก่มากๆพอคุณไปถามอายุแล้วเนี่ยอายุแบบเด็กมากๆซึ่งคุณอาจจะช็อกก็เป็นได้ว่าอุ๊ยทำไมอายุน้อยแต่ทำไมหน้าดูแก่นั่นเป็นเพราะว่าแอลกอฮอล์นะคะทำลายเซลล์ผิวพรรณทำให้ดูแก่ดังนั้นแล้วถ้าสาวๆเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยงนะคะแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ควรดื่มแบบพอดีพอดีดื่มตามโอกาสเป็นงานสังสรรค์เจอเพื่อนงานวันเกิดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งถ้าคุณทำได้แบบนี้นะคะผิวพรรณของคุณเนี่ยจะผ่องใสหน้าเด็กกว่าวัยด้วยนะคะข้อ 2 สูบบุหรี่เสมอนะคะผู้หญิงที่ชอบสูบบุหรี่ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่แบบติดหรือว่าคุณรู้สึกว่าเอ้ยสูบแล้วเนี่ยคุณดูเท่นะคะซึ่งบุหรี่เนี่ยมีสารที่อันตรายร้ายแรงมากๆถ้าคุณสูบเป็นประจำปีหนึ่ง2ปี3ปีเนี่ยรับรองว่ามีผลเสียต่อร่างกายระบบภายในคุณแน่นอนนะคะและบุหรี่เนี่ยมีสารนิโคตินนะคะซึ่งทำให้ฟันคุณเนี่ยเหลืองมีคราบเหลืองมีกลิ่นตัวมีกลิ่นเหม็นเวลาที่คุณเนี่ยไปพบเจอใครเนี่ยแบบเขาไม่อยากพูดคุยด้วยนะคะกลิ่นปากก็เหม็นฟันก็เหลืองยิ้มออกมาก็ดูเสียบุคลิกมากๆเลยและนิโคตินทำให้ผิวพรรณของคุณเนี่ยเสื่อมโทรมดูแก่กว่าวัยผู้หญิงที่ชอบสูบบุหรี่ร้อยทั้งร้อยนะคะคุณจะรู้สึกว่าเขาดูแก่มากๆเลยดังนั้นบุหรี่เนี่ยเป็นสารเสพติดที่ไม่ดีเลี่ยงได้ควรเลี่ยงถ้าคุณเลี่ยงได้นะคะผิวพรรณของคุณจะดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและดูหน้าอ่อนกว่าวัยนั่นเองนะคะข้อ 3 นะคะไม่ทาครีมกันแดดที่ผิวหน้าก่อนออกจากบ้านถึงแม้ว่าสาวๆเนี่ยจะทาสกินแคร์ราคาแพงๆเท่าไหร่ก็ตามแต่ถ้าคุณไม่ทาครีมกันแดดเลยก็ไม่มีผลต่อใบหน้าของคุณนะคะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณออกแดดหน้าคุณจะเกิดจุดด่างดำมีโอกาสที่จะเป็นฝ้าแล้วมีจุดด่างดำแล้วเป็นฝ้าเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยดูหน้าแก่ด้วยดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ออกบ้านฝนตกแดดออกอะไรก็ตามคุณควรทาครีมกันแดดทุกๆวันนะคะเอาครีมกันแดดที่ไม่ต้องแพงมากค่า PF แบบ 30 ขึ้นไปนะคะซึ่งป้องกันรังสี UV UVA UVB รังสีอัลตราไวโอเลตนะคะถ้าคุณทำได้แบบนี้แล้วนะคะจะช่วยรักษาใบหน้าของคุณเนี่ยให้เปล่งปลั่งอ่อนเยาว์มีน้ำมีนวลใบหน้าแบบเด็กอยู่กับคุณแบบนี้ไปนานๆนะคะข้อ 4 กินอาหารมากจนเกินไป คุณอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบกิน แต่การที่คุณเนี่ยกินมากจนเกินไป มากเกินแบบความจำเป็น กินจนล้น กินจนเอียน กินจนแบบว่าอ้วกออกมาแบบนี้ ซึ่งการที่คุณกินแบบนี้นะคะ จะมีไขมันมีอะไรเนี่ยสะสมตามร่างกายคุณทำให้คุณเนี่ยมีน้ำหนักเกินทำให้คุณเป็นโรคอ้วนทำให้คุณมีไขมันสะสมตามร่างกาย ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอ้วนนะคะ เราจะกลายเป็นผู้หญิงที่ดูบุคลิกไม่ดี แล้วก็ดูแก่ ดังนั้นแล้วควรกินแค่พอดี แค่พออิ่มนะคะ 3 มื้อแค่นั้นพอ อย่าเกินมื้อดึกมื้ออะไรแบบนี้ ไม่มี ผลดีต่อร่างกายคุณ และทำให้คุณดูแก่กว่าวัยด้วยนั่นเองนะคะ ข้อ 5 ไม่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ การที่สาวๆเนี่ยไม่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นั่งอยู่แต่บ้าน นั่งเล่นคอม นั่งดูทีวี นั่งเล่นเกมกินขนมไปด้วยแบบนี้ ร่างกายของคุณเนี่ยพังแน่นอนนะคะ ซึ่งเมื่อคุณเนี่ยทำแบบนี้คุณจะดูแก่กว่าวัยแล้วก็ดูอ้วนด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วควรออกกำลังกายเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็ได้ ครั้งละ 20 นาที 30 นาทีก็ได้นะคะ ซึ่งถ้าคุณออกกำลังกายได้เป็นประจำสม่ำเสมอจะทำให้คุณเนี่ยดูมีน้ำมีนวลดูเปล่งปลั่งทำให้คุณมีออร่าด้วยนะคะ ข้อ 6 นะคะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอสาวๆที่ชอบนอนดึกนะคะ อาจจะเป็นการทำงานที่ดึกหรือว่าชอบดูหนังดึก หรือว่าดูละครดึกหรือว่าติดเกมอะไรก็ตาม ซึ่งการที่คุณเนี่ยนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอร่างกายคุณเนี่ยเสื่อมโทรมแน่นอนนะคะ เพราะ สารแห่งความสุขก็คือสารเอนโดรฟินเนี่ยจะหลั่งเวลา 4 ทุ่มนะคะ ไปจนถึงตี 2 ดังนั้นแล้วควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ 8 ชั่วโมง อย่าให้เกิน 4 ทุ่มหรือว่า 5 ทุ่มนะคะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้นะคุณจะช่วย รักษาสุขภาพของคุณเนี่ยให้ดีขึ้นด้วย และทำให้หน้าคุณเนี่ยเด็กด้วย แต่ถ้าคุณนอนดึกเป็นประจำแล้วเนี่ยใบหน้าของคุณจะร่วงโรยโรยลาแก่กว่าวัยนะคะ และนี่ก็คือนะคะสาเหตุที่สาวๆดูหน้าแก่กว่าวัยทั้งที่อายุเนี่ยยังน้อยอยู่เลยนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ เราควรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมประจำวันของเราเนี่ยให้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งการที่คุณเนี่ยรู้ตั้งแต่ต้นแบบนี้จะทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดีด้วยหน้าเด็กด้วย ลองเอาวิธีการของนุชเนี่ยไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ